โอเคสวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นๆครับ ตอนนี้อยู่ตลาด ตอนเย็นนะครับ เทศบาลสาม รัษฎาครับ ฝนเพิ่งหยุดตกใหม่ครับ เดี๋ยวพารับชมครับ นี่ ถ้าไปฝั่งนี้เป็นปงสนุกครับ ไปครับผม นี่ เดี๋ยวไปโซนด้านบนก่อนครับนี่ แตงโมครับนี่ ว้าว หมูต้ม ร้าน อ่าดอกไม้ธูปเทียนครับ สังฆภัณฑ์ ว้าว
แต่ว่าบ้าน ไม่เหลียว
<laughs> ยำกบครับ
เออจนเห็นว่า
แกงหอยครับนี่ เป็นกับข้าวเหนือครับ แกงถุง อันนี้ก็กับข้าวเหนือครับนี่ แกงฮังเลนะ
จะได้
โอ้วันนี้คนน้อยครับแม่ค้าน้อยครับฝนตก อ๋อร้านนี้ กับข้าวถุงครับนี่สามสิบ ยี่สิบสามสิบ
แต่วอยซื้อมาแข่งคนแข่งกับคนอื่นก็แข่งคนเดียว แต่วอยซื้อมา คนเดียว มันเสียแข่งเป๊ะ ก็มา เอ้า ไม่ใช่แข่งเป๊ะ
เห็นพ่อเนาะ
ไอ้นี่คะแนนหมู
คะแนนของพ่อบอกข้าวใส่แกงเป๊ะเนาะ
พะแนงหมู
แกงหมูไก่ย่างไก่แกงแนง
น้ำตกหมูครับนี่ โอ้ไก่ต้ม
เอาอะไรดีคะไก่ยางก็ได้แล้วมาเปลี่ยนยางอร่อยจ้าไก่ต้มน้ำปลาจ้า ข้าวนึ่งกันนี้นะเจ้าข้าวข้าวเจ้า
ว้าวนี่
จ้าข้าวใหม่ๆนิ่มๆเลยจ้าห้าบาทสิบบาทได้ค่ะเอาไปก็ได้
เอ้าแก้วมังกรครับ
อันนี้ไหมคะ
ปลานิลทอด
เลือกกันเลยจ้า
แคบหมูครับนี่ น้ำพริก น้ำพริกผักดอง
สบายไม่ร้อนนะ
ไข่ครับไข่
ขอบคุณเจ้า
แกงถุง ลาบปลายี่สกสามสิบ
ลาบปลายี่สกค่ะ
แกงฮังเล
อันนี้แกงฮังเล อันนี้แกงส้มตุน ใส่กุ้งเจ้าและน้ำมีน้ำพริกอ่อง
ครับ ข่าวมดแล้วที่อองนอก
น้ำพริกอ่องเหลือซีชุดเจ้าจะหมดละ
อ๋อครับ ครับขอบคุณครับ ขายมาสดครับนี่หน่อไม้ครับนี่โอ้ น้ำ
ยังอยู่เลย ใช้ ควรจะให้บัญชีเลขบัญชี ศูนย์นี่ก็จะศูนย์แปดศูนย์ ไม่จะโอนมาเมหรือว่าโอนของบัญชี
เป็นสะพานรัษฎาครับ สะพานร้อยเจ็ดปีครับนี่ รูปบาร์ครับนี่ บิ๊กซี มินิ โอ้ไก่ทอด <coughs> ไก่ทอดครับ ผักสด อะโวคาโดก็มีครับนี่
พูดถึงนะ
โอ้ กุ้งสด แผงผักครับ
คนนักจะตายห้าสิบ
ปลาทู
แล้วก็มาค่ะ
เอาม่วนเนาะ ใจห่อหมอ
โอ้ น้ำ น้ำตกตับน้ำตกหมูแกงอ่อมหมู ก็มีอะไรมากครับตอนเย็นครับฝนมันตก แคบหมู ปลานิลทอด
ที่ว่างจ้า
โอเคครับ ไม่มีอะไรมากครับตอนเย็นนะฝนมันตก เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าจะถ่ายให้รับชมใหม่ครับนี่ โอเคครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ